สวัสดีครับ IMVY Family ที วี นะครับ วันนี้เรามาพบกันหลังจากที่หายไปนานมาก เอ่อผมดูแล้วจากการอัปโหลดครั้งล่าสุด แล้วจากในที่ระบบแจ้งนะ ก็น่าจะสักประมาณ สี่เดือนได้เลยนะฮะ คือว่าติดภารกิจเยอะเลยนะครับ เลยไม่ได้อัพ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะพยายามกลับมาอัพให้เหมือนเดิมแล้วละกันเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะ พอดีวันนี้มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไป งาน สัปดาห์หนังสือนะครับ ที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ ก็จะไปดูซะหน่อยเนาะว่าปีนี้มีหนังสืออะไรน่าสนใจบ้างหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆระหว่างที่หายไปนะครับ จริงๆเราก็มีไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ่ายไว้ด้วย แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อแล้วก็ไม่ได้เอาลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยแล้วกันนะครับ ก็มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดนี่นับไปนับมานี่มันก็ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งได้แล้วเหมือนกันนะ พอดีของผมเป็นบริจาคพลาสมานะครับ ก็มาทุกๆสิบสี่วัน วันนี้มีข้าวสารมาแจกด้วย ข้าวตาเสือนะห้ากิโลนะครับ ก็บริจาคสองคนก็ได้สองถุงเลยนะครับ โอ้ ดีจังนะฮะ ก็สำหรับงานสัปดาห์หนังสือนะครับ วันนี้ก็วันแรกนะ ที่เขาเริ่มจัดเลยนะครับ วันนี้วันที่เก้าตุลาคมนะครับ สองห้าหกแปด ของปีนี้นะ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ แต่ว่าเล่าให้ฟังนะครับ โดยส่วนใหญ่ไปงานสัปดาห์หนังสือเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นบูธใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อหลายเล่มก็จะลดสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นส่วนมากแล้ว ก็ของบ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เวลา ซื้อหนังสือก็จะดูว่าอยากได้เล่มไหนนะ แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อน พอมีงานหนังสือในหนึ่งปีนะครับ ก็ จะไปเดินดูกันนะฮะว่ามันมี อันไหนที่โอเคบ้างหรือเปล่า แล้วก็ค่อยไปซื้อตอนนั้นนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ จะราคาถูกลงเยอะนะครับ แม้ว่าบางทีเราจะไปซื้อตามในร้านที่เป็นสมาชิกหรืออะไรเงี้ย ก็จะลดเต็มที่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้างานหนังสือเนี่ยสูงสุดก็ ยี่สิบ บางอันได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ชอบมากก็คือโซนหนังสือเก่านะครับ หรือหนังสือที่แบบมันอาจจะ ไม่ใช่เป็นปัจจุบันล่าสุด แต่อาจจะเก่าไปสัก สองสาม ปีอะไรอย่างเงี้ย เราเข้ามาลดราคานะครับ บาง บางเล่มเนี่ยก็ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเออเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะหนังสือบางทีเราไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องตามอันใหม่ล่าสุดขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ ทีนี้ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยมันจะมีก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปงาน เอ่อ เอส เอ็กซ์ เอ่อ Sustainability มานะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการ Go Green ลดคาร์บอนอะไรที่แบบช่วยรักโลกให้โลก เอ่อไร้มลพิษหรืออะไรประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือว่า เอ่อจอดรถเนี่ยจะฟรีแค่สองชั่วโมงนะฮะ ใครไม่เคยมาศูนย์สิริกิติ์นะครับ ก็ต้องเตือนกันไว้นิดหนึ่งว่าจอดรถฟรีสองชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้น จะชั่วโมงละสามสิบบาทตลอดนะครับ ตลอดไปเลยนะฮะ ดังนั้นมาศูนย์สิริกิติ์นะครับ ถ้า ไม่อยากเสียค่าจอดรถเยอะนะครับ ก็แนะนำอาจจะเหนื่อยนิดนึง คือพอจะครบลงไปจอด พอจะครบสองชั่วโมงต้องมาวนออกนะครับ แล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่นะฮะ เวลาเขาก็จะเริ่มนับใหม่นะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวนได้กี่ครั้งนะครับ เพราะปกติเวลามาเราก็อยู่กันไม่ค่อยจะเกินสี่ชั่วโมง แปลว่าก็จะไปวนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอย่างงาน เอส เอ็กซ์ รอบล่าสุดเนี่ยให้จอดฟรีสี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าเป็นงานทั่วไปส่วนใหญ่จะอยู่ที่สองชั่วโมงตลอด เพราะฉะนั้นถ้าจะมาศูนย์สิริกิติ์ก็ลองเช็คดูนิดหนึ่งนะครับว่าเขาให้จอดฟรีที่กี่ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าสะดวกเลยนะครับ รถไฟฟ้าก็ดี เพราะว่ามีสถานีอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าบ้านใครอยู่ในแนวรถไฟฟ้าอยู่แล้ว คิดว่าน่าจะสะดวกเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับสำหรับ ไอออนคันนี้ก็ใช้มา หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไกลแล้ว พอดีติดภารกิจเยอะนะฮะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ได้ไป เที่ยวหรือไปนอนในรถอะไรกันแบบเดิมที่เคยทำมาเลยนะครับ เดี๋ยวมีจังหวะแล้วก็คิดว่า อาจจะกลับมาทำโปรเจกต์นี้ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแชร์ให้ดูกันกันแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปที่คอยบอกเล่าเดิมทีผมจะทำเอาไว้นะครับ สี่หมื่น โล ห้าหมื่น กิโล เอ่อ รอบ หกหมื่น กิโลนี่ไม่ได้ทำนะฮะ ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวว่างจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มีอะไรบ้าง แต่จะบอกว่าโดยรวมๆปัญหาใหญ่ไม่มี แต่จะมีแค่ปัญหาย่อยๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านใดก็สนใจก็ดูเป็นข้อมูลไว้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะบอกว่าหลังๆเนี่ยช่องเนี้ยคิดว่า จะค่อยๆเปลี่ยนแนวทางคือไม่ได้ไม่ได้อิงในด้านของการเป็นรถไฟฟ้าสักขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นกูรูอะไรแบบนั้นก็เป็น user ธรรมดา แต่จะเป็นลักษณะของการ บอกเล่าเรื่องราวแต่ละอย่างที่เจอแล้วกันเนาะ มีอะไรก็มาแชร์กันในทุกๆเรื่องกันละกันนะครับ ใครมีเวลาว่างก็เข้ามาดูแล้วก็ กดติดตามไว้ให้นิดหนึ่งนะครับ
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน แต่ว่าก่อนที่จะเข้างานหนังสือคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาอะไรรองท้องก่อนนะครับสำหรับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามาบ่อยๆนะฮะ จะเริ่มรู้ว่ามันมีแหล่งอาหารที่ราคาพอเอาตัวรอดได้นะครับ อยู่ในศูนย์ประชุมนี้เอง เพราะว่าถ้าคุณไปกินตามร้านอาหารที่มันอยู่ในชั้น แอล จี ชั้นที่มันเป็นชั้นปกติที่แบบเราเข้าไปนะ จะบอกว่าแต่ละร้านนี่ราคาไม่น้อยนะครับ คือค่อนข้างจะไฮไฮ ต่อชามต่อต่อต่อจานเนี่ย ประมาณหลักร้อยขึ้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าคุณมาจำนวนสักหนึ่งสองคนพอดีบ้านเราสมาชิกพ่อแม่ลูกสี่คนนะครับ มันก็เลยจะต้องมีวิธีการเอาตัวรอดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น แอล เอ็ม นะครับ ชั้น แอล เอ็ม เนี่ยจะมี ร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น อ่า บิ๊กซี ลอว์สันนะครับ ก็มีไปซื้อข้าวกล่องหรือจะไปซื้อมาม่าหรืออะไรก็ได้นะครับ ไปนั่งแล้วก็จะมีพื้นที่นั่งกินอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็น เอ่อทริปทริปเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ไม่เคยมาที่ศูนย์สิริกิติ์เลยนะครับ แล้วมีโอกาสได้เข้ามานะฮะถ้าไม่อยากไปนั่งกินร้านอาหารที่มันราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้เอานะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงว่าร้านสะดวกซื้อนะครับ อาหารมันก็จะก็จะแบบหนึ่งเนาะแต่เราก็กินชั่วคราวไปแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเราค่อยไป ไปไปกินอย่างอื่นกันนะครับมาเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอคั่นรายการ ไป วนรถลงมาใหม่นิดนึงนะครับ จริงๆก็ เอ่อ ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะเอ่อค่าจอดรถสามสิบบาทมัน มันก็โอเคนะครับ กับค่าสถานที่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าพอมาบ่อยๆมันต้องหาทางเลี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาแล้วครั้งหนึ่งเก้าสิบบาทหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยหลายๆครั้งมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ จริงๆถ้าเป็นงานแสดงสินค้าเนี่ยต้องบอกว่า ผมค่อนข้างชอบ Impact มากกว่านะ Impact เนี่ยมันจะมีลานจอดหลายลาน แล้วก็มันจะมีบางจอดลับ <laughs> ไม่ไม่เชิงว่าลับหรอกนะครับ มันจะเป็นลานจอดด้านนอกนะฮะ ด้านนอกอาคารมันจะมีเป็นลานจอดฟรีอยู่ด้วยนะครับ ถ้าแต่ว่าก็ต้องไปลุ้นเอาว่าจะมีที่ว่างหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ยังมีทางเลือกไง แต่ถ้าเป็นศูนย์สิริกิติ์อ่ะก็คือไม่มีนะครับ มีแต่ว่าต้องจอดในอาคารอย่างเดียวเลย ถ้าเรารถมาเองนะ ซึ่งไอ้เจ้าที่จอดในอาคารเนี่ย ก็ชั่วโมงละสามสิบบาท แต่จริงๆผมว่า ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง สูงอยู่นะครับ ใน สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติเราจอด สักห้าชั่วโมงก็เท่าไหร่ล่ะ อ่าโอเคตัดสองชั่วโมงแรกไปก็ประมาณเก้าสิบใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยู่นานกว่านั้น ถ้าสมมติอยู่ทั้งวันแปดชั่วโมง สมมติเป็นงานที่แบบเดินนานๆยาวๆเลย ก็อย่างน้อยๆก็จะเป็นหกชั่วโมงบวกสามสิบอ่าคูณสามสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ไม่น้อยนะ จริงๆ ด้วยส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าค่าที่จอดมันสักชั่วโมงละยี่สิบเออผมโอเคนะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอสามสิบเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับสำหรับความรู้สึกนะ โอเคยอมรับว่าถ้าเป็นตามในเมืองอะไรคงแพงกว่านี้นะฮะแต่แต่ตรงนี้ก็ในเมืองแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราพอที่จะ มีวิธีการ เล็กน้อยนะฮะ <laughs> ก็ลองดูนะครับแต่มันจะเสียเวลาไงคุณก็ต้องออกมาวนออกนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วค่อยวนเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขา อีกหน่อยเขาจะมีการล็อกหรืออะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่นะครับเพราะก็ถือว่าเราสละสิทธิ์ในที่จอดตรงเราไปแล้วนะฮะ แล้วก็แค่ ออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยววนกลับเข้ามาใหม่นะฮะ อีกอย่างหนึ่งถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับจะแนะนำกันก็คือว่าคุณต้องเผื่อเวลานิดนึงนะเพราะว่าเศษของนาทีอ่ะหมายถึงว่าเกินมานาทีเดียวอ่ะก็คิดแล้วนะครับ ไม่ได้แบบว่าเกินไปสิบห้านาทีแล้วค่อยคิดเป็นชั่วโมงนะเกินนาทีเดียวก็คิดชั่วโมงแล้วนะที่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะดังนั้นถ้าจะกะเวลาว่าไม่อยากให้เกินสองชั่วโมงแล้วอยากจะวนสักรอบหนึ่งอ่ะสมมติคุณแพลนมาที่ศูนย์สิริกิติ์สักสามชั่วโมงใช่ไหมคุณก็อาจจะประมาณชั่วโมงกับสี่สิบนาที อืมชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยก็มาที่รถได้แล้วนะครับเพราะอย่าลืมว่าคุณจะต้องเผื่อเวลาสำหรับการวนออกแล้วถ้ามันเป็นช่วงที่มีงานอีเวนต์ ที่มีคนเยอะๆอ่ะ รถมันจะติดตั้งแต่ทางขึ้นจากชั้นล่างเลยนะครับใช้เวลาอยู่ที่ผมเคยเจอน่ะสิบกว่านาทีเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็แนะนำมาไว้นะครับใครอยากจะมาใช้ บริการแล้วก็ กังวลเรื่องไม่อยากจ่ายค่าที่จอดเยอะนะฮะใช้วิธีนี้เอาแต่ว่าอาจจะต้องมีวิธีการในการที่จะเผื่อเวลาที่จะวนออกจากลานจอดรถแล้วกลับเข้ามาใหม่ นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสก็ไม่มีปัญหานะครับจอดไปเลยก็ชั่วโมงละสามสิบบาทตามนั้นนะครับของผมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องโหฟรีแบบไม่จ่ายเลยนะแต่ว่าเอาว่า บางทีเราจะมาสัก ห้าหก ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราอาจจะวนสักรอบเดียวก็จะเหลือจ่ายอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะอย่างนั้นก็พอรับได้อยู่นะครับ อ่ะโอเคกลับเข้ามาใหม่นะครับ
ใช้มือบังปุ่มเพื่อรับบัตร ใช้มือบังปุ่มเพื่อรับบัตรขอบคุณค่ะ ขอบ
อ่ะจริงๆก็ จะอธิบายประมาณนี้คือโดยส่วนตัวแล้วนะครับถ้ามันเป็นงานที่คนเยอะนะฮะ แล้วที่จอดรถมันค่อนข้างแน่นนะครับต้องบอกว่าศูนย์สิริกิติ์เนี่ยที่จอดรถไม่พอนะฮะ บอกเลยว่าการรองรับรถที่จะมาในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยสู้ Impact ไม่ได้เลยนะครับ Impact ที่จอดรถเยอะกว่ามากนะครับเพราะว่าศูนย์สิริกิติ์เนี่ยจะจอดหลักๆได้อยู่สองชั้นคือชั้น บี หนึ่ง กับ บี สอง นะครับ ตรงนี้มันก็มีปริมาณการรับรถที่จำกัดอยู่นะแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยก็ถึงขั้นจะต้องจอดซ้อนคันหรือว่าจอดแปะจอดอะไรกันเลยนะฮะก็ดูแล้วก็ไม่พออยู่ดีนะครับ ดังนั้นถ้ามันเป็นงานใหญ่จัดๆนะก็ไม่ค่อยแนะนำให้มา ด้วยรถส่วนตัวนะครับ มารถสาธารณะ มารถไฟฟ้าอะไรก็ดีกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของการจอดตรงนี้ถ้าเป็นงานใหญ่นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยวนนะฮะ ก็ยอมเสียค่าที่จอดไปเลย เพราะว่าวนออกแล้วมันกลับมาใหม่ มันก็อาจจะหาที่จอดยากเสียเวลาเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นงานแบบที่ไม่ค่อยได้มีคนเยอะเนี่ย อย่างงานหนังสือเนี่ยที่จอดรถมันค่อนข้างโล่งนะครับ เราวนขึ้นไปแล้ววนกลับลงมาใหม่ มันก็ได้ที่จอดอยู่ดีนะฮะ ถ้าแบบนี้เราก็เลย อ่า ไม่รู้ว่าจะจอดแบบยาวไปเลย มันก็ดูแบบอาจจะว่าขี้งกก็ได้ อันนี้ยอมรับนะครับ แต่แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่นะครับ ไม่ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาทำแบบเดียวกันนะฮะ บางคนอาจจะดูอะไรของอะไรของไอ้ตานี่นะ แค่นี้ก็ต้องแบบขนาดนั้นเลยเหรอ เออ สำหรับผมคือมันก็เป็นอะไรที่ เออ จะว่าไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอา เอาช่างมันช่างมันนะครับ มาแนะนำกันดีกว่าว่า สำหรับศูนย์สิริกิติ์นะครับ ถ้างานใหญ่มารถไฟฟ้า แต่พูดจริงๆนะเนี่ยด้วยความที่เป็นเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าบ้านผมเนี่ยสี่คนนะ คือถ้าจะต้องนั่ง บี ที เอส หรืออะไรมาเนี่ยนะครับ จากจุดที่อยู่เลยเนี่ย เคยลองแล้วนะครับ ว่ามันใช้ค่าเดินทางเฉพาะเที่ยวเดียวนะ อ่า ประมาณสองร้อยกว่าบาท แปลว่าไปกลับสี่ร้อยนะครับ ขับรถมาเอง ตอนนี้เราใช้เป็น เอ่อ รถพลังงานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะงง เอ๊ะ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า อ่ะ รถ รถพลังงานไฟฟ้าเนาะ มันก็เหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท ค่าเดินทางแถวๆนี้นะครับ ไปกลับก็ ห้าสิบบาท อ่ะ ซึ่งมันต่างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกันในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนพื้นฐานเนาะ ถ้า ถ้ารถไฟฟ้ามันถูกกว่านี้นะครับ หรือรถเมล์เราตรงเวลากว่านี้ หรืออะไรก็ตาม ก็อาจจะ ก็อาจจะง่ายกว่านี้นะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราก็เลยต้อง ต้องซื้อรถนะครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่าจริงๆนะ ก็หวังว่าวันหนึ่งประเทศไทยเราจะมีระบบการขนส่งมวลชนที่มันเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็อาจจะมีประสิทธิภาพกว่านี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่งานกันต่อนะครับ อ่ะ โอเค กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็คล้ายๆทุกปีนะของงานหนังสือนะครับ มีหลายบริษัทมาออกบูธ มีทั้งสำนักพิมพ์ใหญ่ สำนักพิมพ์เล็ก แต่ว่าถ้าใหญ่ๆเนี่ยก็พวกนานมีบุ๊ก อ่า นายอิน บี ทู เอส ซี เอ็ด อะไรอย่างเงี้ย มาอยู่แล้วทุกปีนะครับ โปรโมชั่นวันนี้ก็อย่างที่คาดไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อสี่เล่มขึ้นไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็แล้วแต่แล้วแต่บูธนะครับบางบูธก็สุดที่ยี่สิบอาจจะมีสิบแถมหนึ่งเพิ่มด้วยบางบูธก็จะขยับเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คงอยู่ราวๆนี้นะฮะสำหรับใครที่ สนใจหนังสือนะครับแวะมาได้นะงานเขามีตั้งแต่วันที่เก้าก็คือวันนี้ไปจนถึง วันที่เท่าไหร่นะ สิบเก้าเลยนะครับสิบวันบอร์ดเกมก็มีนะฮะบอร์ดเกมก็มีมีบูธมาออก นะครับลดราคาก็มีสยามบอร์ดเกมมี Stronghold แล้วก็อีก บอร์ดเกม Alliance นะครับก็เห็นมีหลายเจ้าอยู่นะครับลองมาแวะดูได้นะครับ โอเคโอ้มีกันดั้มด้วยนะพี่อิมบอกว่ามีกันดั้มด้วยกันดั้มก็มาออกกันดั้มรู้สึกจะเป็นของ Dex นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มาออกบูธนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับในหนึ่งปีก็จะจัดกันสักครั้งหนึ่งนะใครสนใจนะครับศูนย์สิริกิติ์นะครับส่วนใครไม่อยากเสียค่าที่จอดรถก็ใช้วิธีที่ผมบอกได้นะครับแต่ว่าเออ อ่าที่ถ่ายมาให้ดูนะครับก็คือมันมีสแตมป์บัตรได้แต่ว่านิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมลองไปอ่านแล้ว บางบูธไม่ได้ร่วมนะครับ ใบเสร็จบางบูธไปสแตมป์บัตรจอดรถไม่ได้นะครับโดยเฉพาะบอร์ดเกมบางบางบูธเนี่ยเขาแปะป้ายไว้เลยว่าไม่สามารถเอาใบเสร็จเพื่อไปสแตมป์บัตรจอดรถได้นะครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะจริงๆผมว่ามันก็แหมค่าจอดรถมัน ก็ น่าจะ กว่านี้สักนิดนึงเนาะเราจะได้เดินอย่างสบายใจนะครับแต่ถ้าคุณซื้อหนังสืออยู่แล้ว อ่าถ้าเป็นบูธใหญ่ๆคิดว่าน่าจะได้หมดแต่บูธเล็กๆไม่ชัวร์นะเพราะว่า อย่างบูธที่เป็นแบบเล่มละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้ใบเสร็จอะไรมานะครับหรือเราต้องขอหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อาจจะต้องเอาไปรวมให้มันครบเพื่อเราจะได้สแตมป์ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าซื้อครบ สองพัน ก็ ได้ถึงแปดชั่วโมงเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะฮะไม่ได้ถามมานะครับก็ลองมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ